คนไทยอาจได้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าถูกลง ปตท.เดินเกมรุก ตอกเสาเข็มโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในไทย พร้อมเดินสายการผลิตปี 2567 สนับสนุนโดย SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ มีรถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนให้เลือก จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือจะซื้อไปขายก็ดี การประมูลไม่ยุ่งยาก แนะนำที่ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ปัจจุบันไทยถือเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางสำหรับการก่อตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจากหลายเจ้า ทั้งจากฝั่งของประเทศจีน และแบรนด์รถยนต์หรูจากยุโรป และหนึ่งในบริษัทที่น่าจับตามองอีกหนึ่งเจ้าก็คือ บริษัท Horizon Plus จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนกันระหว่างปตท.จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นบริษัทพลังงานของประเทศไทย และ Foxconn จากไต้หวันโดยประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในที่ตั้งของ1ใน2โรงงานหลักสำหรับผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อจำหน่ายในประเทศและส่งออกไปยังภูมิภาคใกล้เคียง โดยจะมีกำลังการผลิตตามแผนอยู่ที่ 150,000 ถึง 200,000 คันต่อปี ซึ่งเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา Horizon Plus ได้จับมือกับสวนอุตสาหกรรมโรจนะ ลงนามสร้างโรงงานสำหรับผลิตรถยนต์ไฟฟ้าไปแล้ว โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จและสามารถเริ่มเดินสายการผลิตได้ในปี 2567โดยความเคลื่อนไหวล่าสุดตามรายงานของสำนักข่าวฐานเศรษฐกิจ นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เปิดเผยถึงความคืบหน้าศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือโรงงาน EV ว่ามีแผนเริ่มก่อสร้างภายในปีนี้ และคาดว่าโรงงานจะแล้วเสร็จ และสามารถเปิดดำเนินการได้ในต้นปี 2567 แน่นอน ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่พอดีกับช่วงเวลาที่ทุกค่ายต้องเริ่มผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย เพื่อทดแทนการนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าจากต่างประเทศสำหรับโครงการสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้านั่นเอง และหนึ่งในรุ่นรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าจับตามองนั่นก็คือ Foxtron Model V กระบะขุมพลังไฟฟ้าที่จะถูกเผยโฉมอย่างเป็นทางการในวันที่ 18 ตุลาคมในงานฮงไห่เทคเดย์ 2022 แน่นอนว่าประเทศที่นิยมรถกระบะอย่างประเทศไทยนั้น จึงมีโอกาสสูงอย่างมากที่รถกระบะไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวนั้น จะถูกผลิตและทำตลาดในประเทศไทย เนื่องจากปัจจุบันยังไม่มีคู่แข่งในกลุ่มนี้ และการที่ปตท.ชิงเปิดเกมรุกในกลุ่มกระบะไฟฟ้าก่อน จึงน่าจะสร้างความได้เปรียบจากกลุ่มเจ้าตลาดเดิม นอกจากนั้นยังมี Foxtron Model B ซึ่งเป็นรถยนต์ SUV ไฟฟ้าที่คาดว่าจะอยู่ในกลุ่ม B segment รวมไปถึง Foxtron Model C รถยนต์ไฟฟ้าซีดาน เหมาะสำหรับคนที่ชอบรถยนต์สไตล์เก๋ง ซึ่งก็เรียกได้ว่าปัจจุบัน Foxconn มีรถยนต์ต้นแบบครอบคลุมทุกกลุ่มการใช้งาน เหลือเพียงช่วงเวลาของการผลิตออกจำหน่ายจริงเท่านั้น ซึ่งตามแผนเดิมของโรงงานในประเทศไทย จะเริ่มเดินสายการผลิตได้ในปี 2567 นั่นเอง สำหรับการเผยโฉมของกระบะไฟฟ้า Foxtron Model V มีขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งเราจะสรุปข้อมูลสำคัญและนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้ง เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไง หากปตท.ผลักดันกระบะไฟฟ้า Foxtron Model V ให้มีการทำตลาดในประเทศไทย จะน่าสนใจหรือไม่ หรือพอจะแข่งขันกับเจ้าตลาดเดิมได้หรือเปล่า คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองราคาถูก ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากไม่ต้องใช้เงินดาวน์ แนะนำที่ SIA สยามอินเตอร์การประมูล เรามีรถมือสองให้เลือกมากกว่า 4,000 คันต่อเดือน ใครที่สนใจสามารถกรอกข้อมูลที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อรับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ